มาบังเฮาไว้ว่ะ
เออ
อืมเสียดายหลายที่แม่
โอ้
จะได้ละแปลกมาก
เพิ่นเขามาหาในบ้านแท้ๆเนาะ
เออ
จ้า
อืมโอ
อั
้
นนี้เด้อ สันฝัน
เนอะ
เลขออกมื้อนี้แม่นบ่ต่องวดมื้อรุ่นมาสันโทรหาอีพ่อ
โอ้ โอ
มื้อ้คืนนี่ว่าคัน11ค่ำ
อ่ะ
คันสิให้กับดีก็อย่าให้ฝันเด้อ11ค่ำสันว่าจังซี่คัน
เออ
เออ
ก็บ่ฝันเลยมื้อคืน
เออ
โอ้โธ่
นี่
อืม
เออ
ฝันวางซี่อัน
ต่องวดเลยบ่แม่
ต่องวด
อืมเอามาฟังคุณแม่
แต่ว่าก็จังว่า
อ่า
เพิ่นที่เว้าสู่ฟังความฝันครับ
เว้า จักสิแม่นบ่แม่นเนาะเฮาก็บ่ฮู้เนาะ
ครับผมความฝันก็คือความฝันได้แม่
อืม
เนี่ย
จักสิแม่นบ่แม่น
อันนี้สันหลุดจักไปจังใดหลุดไปเฮียนหลังเก่าหลังอยู่ในบ้านง่อย
เออ
อ่า
บ้านเลขที่สันก็ไปนั่งเล่นอยู่เฮียนหลังเก่าหั่นล่ะ
อ่าอ้าว
นั่งเล่นหลุดว่า เลขบ้านกู215ว่าซั่น
เออ
กูมานั่งเล่นอยู่นี่กูติเล่นก็น่าลูกนั่นนี่ก็เฮียนหลานนี่ก็เฮียนหลานนะลูกน้องพ่อนะ
เออ อืม
บ้านนี้ว่าพระเพิ่นหลบบิณฑบาตมาทางนี้ล่ะ
โอ้
สิบ่เฒ่าสิว่างอายุว่าง67 68 อายุพระผู้นั้น
อืม
อืม
มาโอ้ยหลวงพ่อมาแต่ไสน้อโอ้ยว่าสิบิณฑบาตมาแผ่เอาวิทยุพ่อได้ฟังข่าวนี่นะพะนะ
โอ
เพิ่น้ว่าบัดนี้พระองค์ทั้งนั้นก็ว่าเอามาจังไดค่อยมาสมทบกันว่าซั่น
เออ
ทางนี้ก็มาบัดนี้
เอามาชนกัน
เอ้า บ้านหลังนั้นเพิ่นตายเจ้าบ่ฮู้จักบ่พะนะ
โอ
โอ
บ้่ฮู้จักกันนะก็
้
อืม
หลานเจ้าหันตัวซั่น
เออ
โอ
เพิ่นลด้ พระสามองค์เพิ่นลดเลยขึ้นไปสวดอภิธรรม
อ่า
อืม
ไอ้ผู้ไปฟังเทศน์ฟังธรรมนำมัน
อืม
นุ่งแต่สูทขาวมีแต่ผู้ชายผู้หญิงบ่มี
อื
โอ้
ม
ฉันก็เลยขึ้นไปหา เอาอ้าวเจ้าตายจังได้เจ้าก็ข่อยคือเว้ากันดีๆหน้าเลี้ยงหน้าเตอเด้เรา
อ่า
เออ
สมว่าคนตายแล้วเนาะ
เออ
อ่า
พอดี เราก็ตายเบิดวางหันแล้ววางพระขึ้นเฮียนมาหันแล้วอันแม่ป้าสันทางผู้หลานภายว่า
โอ้ตายไม่ไหมเลย
ตายในไม่หันเลยล่ะ
เออ
อืม
หัน พอดีเมียนซบเมียงข้างแล้วสันก็เลยหูเมียล่ะ
อืม
ฉันหูเมียฟันฮอดหันล่ะ
อ่า
ก็เพิ่นก็ให้บุญเยี่ยมเมียนเรียบร้อยแล้วพันเนี่ยหามไปไสมาไส
อ่า
มันเลขบ้านเจ้าเท่าใดคือว่ามั่นใจหมู่บ้านยังว่าไปถามเราหมู่ตลาดก็เลยว่า
โอ้
อ่า
ห่วยพะนะข้าเจ้ารถดึง อีแม่พะนะ
อืม
พี่บอกหนคนบอกขึ้นข้าเจ้ากับบ้านก็ต้มขนมใส่มือให้กินอยู่ดอก
โอ้เอา
อยู่
อืม
อันผู้นี้อันที่พ่ออันนี้เพิ่นก็
อุดหนุนกันพี่น้องผู้ใดเห็น
ให้ 200งวดอันงวด604หั่นน่ะให้
โอ้ เออเออ
อ่า
ผู้นี้น่ะ
โอ้ให้นั่งเออนั่งติบเนี่ย
ที่
อื
จ้า
อืม
ม
อันเว้าให้กันฟังเนาะ
เออครับผม
อืม
อันนี้เลขบ้านอายุเราเท่าใดสมมุติอันอายุอ่าวพ้นว่าซั่นได้70เต็มๆนี่เลยแม่ป่าว่าซั่นถาม้กันเมื่อวานนี่
โอ
ผู้คนตาย
ผู้คนตายน่ะ
โอ้โถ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 
อายุ70เต็มๆเลย
จ้า
โอ
แล้ววันนี้
้
เลขบ้านเจ้าเท่าไหร่อ่ะ167
167
ไปถามเอาเว้ากันคักๆนี่แล้วว่าฉันไปถามบ้านอาก็อาวกันเด้อมื้ออื่นเด้อค่อยสิไปเล่นน้ำมันน่ะ
อ่า
เออ
บ้าน <laughs> มันบ่นัดกันบ้านมันบ่บอกว่าสิมาบ่มา
เออ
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 หมู่ตลาดเขาเจ้าก็ถาม
ก็บ่ได้บอกว่าสิมายามมื้อเช้ายามมื้อแลง
จ้าบอกเวลาเลยบ่ได้ว่ากันน่ะ
โอ้ฝันเกี่ยวเพิ่นแมันบ่แม่
จ้าฝันเจียว
ตามที่จริงเพิ่นบ่ทันเสียแมันบ่นี่เสียไป
เสียแล้ว
โอ้เสียแล้ว
เสียแล้ว
เพิ่นเสียแตะโดนแล้ว
บ่หัวก็ตายในช่วงพระเขามาถามกันกับสันล่ะถ้าเฮียนั่นเจ้าบ่จักว่าเอาอันหลานจะตายตีว่านั่น บ่แล้วค่อยก็สิไปให้บุญแล้ว
โอ้
สำหรับในความฝันหันเพิ่งตายวังพระมา
จ้า
ตายไหม
ตายไหมแต่ว่าเรื่องจริงหันตายยังแม่
จ้า ตายแท้ๆบ่คนดีๆอยู่นี่แหละ
โอ้คนบ่ตายเรื่องจริงอ่ะ
เออคน เออ
จ้าคนบ่ตาย
โอ
แต่ว่าฝันว่าเราตาย
้ โอ
อ๋อเอ้อ
จักสิแปลว่าจังได๋
โอ้ยบ่ได้แปลละแม่
เนาะ
จ้า
มันตรงปานนี้แม่
<laughs>
ที่ไปแปลไปที่หยังกระดอกกระเดียแท้
พอดีเนาะ
เออ
พอดีว่าตายตัววันนี้อ้าวเจ้าเว้าก็พออยู่ดีๆเจ้าจังค่อยมาตาย
เออ
บ่แทงบ่แจ้งหวยยังแลเลี้ยงเตอเขาซื่อๆนี่
โอ
เอ้อ
คนดีๆอะเจ้า
เออ
ก็สิคิดอยากหวยหรอกจะมันไปฝัน
ในความฝันหันตาย
ตาย
ตายไหมมันๆเลยอุ่นๆ
เออตาย เออไม่
ตาย
เลย
เออ
มาด
อยู่บ้านเลขที่167
จ้า
อายุของเพิ่น70พอดี
70พอดี
โอ
ฉัน้ว่าจังซี่ ฉันบอกกับภูมินี่
อืม
ปู่ทวดตายายฉันอยู่นี่คันข่อยบ่ได้งวดนี้แปลว่า ข่อยบ่ได้เลี้ยงผ้าหวานบ่เลี้ยงน้ำแดงเนี่ยเพราะว่าฉันกับอีพ่อเคยพาเฮ็ดเนาะ
เออแม่น
คันได้ตัวนี้ ผลไม้ให้ครบเก้าอย่าง
โอ
เออ
ฉันว่าจัง้ซี่
อ๋อ
คันบ่ได้แล้วคือแปลว่าบ่ได้กินวันนี้เลยมาฝันแบบนี้
เออ
โอ
อ๋อ
นี่เพิ่นสิมาบอกฉันนี่ก็บ่จัก
้
โอ้เว้ากับเพิ่นแล้วก็เลยมาฝันจังซี่เลย
จ้า
อืม
แต่ว่ามื้อคืนว่าคัน11ค่ำจะฝันเป็นเด็ดขาดว่าซั่นว่าก็บ่ฝัน
อ๋อ อ๋อ
อื
บ่ฝันเลยนอนเงียบเด้อ
ม
นอนเงียบไปเลยว่าติ
นอนเงียบสอด
อ่าเพราะว่า
อืม
แจ้ง
ได้คักแล้วก็คิดว่า
เออ
จักสิคักบ่คักฉันก็บ่ฮู้เด้ตรงนี้แต่เฮาเว้าสู่กันฟัง
เออ
อ่า
อันที่ไปนั่งหันไปนั่งอยู่บ้านเจ้าของ
อยู่เฮียนหลังเก่า
หลังเก่า
จ้ะ
อ่า
215
ว่า
215บ้านเลขที่น่ะนั่งอยู่บ้านเลขที่หลังนั้น
จ้ะแต่ จ้ะ วันนี้พระผู้เพิ่นเดินมา
อ๋อ
อืม
ค่อยไปหาบิณฑบาตวิทยุนี่นะสิได้บ่บัดเราก็ได้มาองค์มาทางนี้เพิ่นละมาสมทบกัน
อ่า
เออ
องค์มาฟังทางนี้เพิ่นก็มาเจ้าบ่จักหลานเจ้าตายบ่ปะนะ
อ่า โอ
อืม
หลานแม่เดียวนี่ค่อยไปให้บุญพอดีเพิ่นไปนั่งเรียบร้อยเพิ่นก็ให้บุญหั้นนะ
อืม
อืม
ตายใส่ชุดขาวเบิด
อืม
มีแต่ผู้ชาย
อืม แต่ว่า ตอนที่แม่นั่งอยู่บ้านหลังเก่าหั่นแม่ได้เหลียวเบิ่งบ้านบ่
บ่ฉันนั่งอยู่บ้านหลังเก่าฉันนั่ง
นั่งอยู่เพิ่งเฮือนบ่หรือนั่งอยู่ข้างล่าง
อันเฮียนอยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่าง
จ้ะ
แต่ว่ารู้จักว่าบ้านเจ้าของเลขที่215อยู่
จ้ะ
แม่น 215บ่แม่
อืม
215 แหล้ว
โอ
อื้
เอา
ม
เพราะว่าฉันเฮียนฉันตั้งเดิมฉันออกอยู่ที่แรก 215
เออ
อื
เด้ฉันออกมาอยู่พี่ก็มาอยู่แทนของเพิ่นซื่อๆ82
ม อืม
โอ้ว่าซั่นน่ะ
เออ
บัน
คือฝัน
แต่ว่าผู้ตายหั่นตายอยู่บ้านเลขที่167
จ้ะ
อืม
เฮียนเพราะว่านั่นเฮียนสันนี่เฮียนหลานน่ะมันอยู่
อ๋อ
ตรงกัน
อายุ70ปีพอดี
เออ
ตายคักตายแน่จนพระขึ้นไปสวด
แม่นตายบ่คืนมันแกเฮียน
โอ้
<laughs> ตายไม่ๆอุ่นๆเลยเตี้ย
อ่า
อย่าอุ่นๆเลย
โอ้
คันได้ม้วนนี่
อืม
ได้ครบเก้าอย่างต่อกะสีพอตัวพามาเฮ็ด
โอ้คันออกชุดนี้เลยเนี่ย
จ้าคันออก
อืม
สองตัวสามตัวกระซัง
สุดเนี่ย
อ
จ้า
สี่เอาผลไม้เก้าอย่างมา
ืม
เรียก
ไหว้
มาไหว้
ขอแล้วก็ขอต่อเลย
จ้า
โอ
อ้ื
ครับ FC
สั
ม
ครับผ้ม
นก็เลยมาฝันนั่นล่ะ
เอาแม่
อืม
เออแต่คัน
นะ
อันไหนอันเจ้าของขี่อยู่ก็ยังบ่ซื้อเลย
อื
เออ
ม
50
อืม
อ๋อพี่น้อง
เอามันเป็นน้ำโศกเนาะแม่
จ้ามันเป็นน้ำวางเฮา
อืม น้ำวางน้ำบุญ
ในระยะนี้แต่2772แต่88มาพุ่นเด้สันเข้ามา
เออ
อื
วางหมู่สันโทรหาหมู่หมายเลขโทรหมู่บ่ไว้เห็น
ม อืม อ
เออ
อันเห็นกันมันก็แต่พุ่นล่ะ
ืม
อืม
อ่าพี่น้องเนาะ
ครับผมอืม
หันว่าเข้ามาหลายงวดแล้วเด้อแม่ตาวพี่น้อง
ครับอืม
อืม
มื้อคืนก็ท่าฝันกับเพิ่นว่าซั่น
โอ
เออว่าไงแม่
้
คันถ้าว่าคันได้ม่วนนี้ค่อยสิเลี้ยง
โอ
อืม
ขอ้ เก้าอย่าง
เออ
ผลไม้เก้าอย่าง
ต้องให้ได้ถือ
ขอให้ถือให้ได้
อืม
อืม
ให้ได้ล่างได้บนได้สามตัวสี่ตัวก็แล้ว
โอ
ครับผม้
ก็ขอให้ได้ว่าซั่นดอก
อืมครับ
พี่น้องแคปหน้าจอครับผม
คันบ่ได้บ่ได้กินได้ปูว่าซั่นว่า
เออ
อ่า
แล้วคัน11คำอย่าฝันเป็นเด็ดขาดมื้อคืนบ่ฝัน
โอ
แม่ตาวครับผม
้ขอได้ก็ได้อย่างสั้นตัวนี้
อ่า
จังว่าสันว่าแล้วแต่มื้อต่อไปจะ